สวัสดีค่ะ พบกันนะจ๊ะกับช่องของเต้ยไตรญาเปิดดวงเนาะวันนี้เป็นวันจ่ายของใครหลายๆคนไหนบ้านใครจะเตรียมตัวที่จะเอาไหว้เจ้า ไหว้เจ้าไหว้บรรพบุรุษ หรือไหว้เจ้าที่เจ้าทางในวันตรุษจีนกันบ้างเอ่ยนะ วันนี้เป็นวันจ่ายเนาะพรุ่งนี้วันไหว้มะรืนวันเที่ยวใช่ไหมนะอ่ะทีนี้เรามาดูกันเลยนะ ว่า ตรุษจีนเนี่ย คุณจะมีความโชคดีเรื่องอะไรเนาะความโชคดีต้อนรับวันตรุษจีนนี้ของคุณคือเรื่องอะไรนะความโชคดีต้อนรับวันตรุษจีนนี้ของคุณคือเรื่องอะไร มีความโชคดีมีความเฮงมีความปังเรื่องอะไรบ้างนะต้อนรับเทศกาลตรุษจีนหรือวันปีใหม่จีน เนาะเป็นวันที่แบบหลายๆคนเลยวันนี้เตรียมตัวจับจ่ายเตรียมตัวจ่ายตลาดเพื่อเตรียมข้าวเตรียมของที่จะ ทำพิธีในการเนาะไหว้เจ้าในวันพรุ่งนี้เนาะ มาดูกันซิว่า ความโชคดีต้อนรับวันตรุษจีนของคุณคือเรื่องอะไรความเฮงความปังเรื่องอะไรจะมีบ้างไหมมาดูกันหน่อยเช่นเดิมเป็น Random นะคะเป็นพลังงานโดยรวมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ตรงก็ได้หรือว่าไม่ตรงก็ได้เนาะกับเรื่องของคุณนะอาจจะตรงเป็นบางเรื่องหรืออาจจะไม่ตรงเลยสักเรื่องก็ได้เนาะเพราะว่าถือว่าเป็นพลังงานโดยรวมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะถ้าคุณเชื่อคุณสามารถรับชมรับฟังคลิปนี้ได้จนจบแต่ถ้าคุณไม่เชื่อคุณสามารถปิดคลิปหรือเลื่อนผ่านคลิปนี้ได้เลยนะทำจิตให้เป็นสมาธิทำใจให้นิ่งโฟกัสมาที่พลังงานหน้าไพ่นะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟังคลิปดีๆเรื่องราวดีๆของช่องเรานะคะ ใครใจดีกดปุ่ม Super Thanks เนาะเป็นค่าครูเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะมาดูซิความเฮงความปังความโชคดีต้อนรับตรุษจีนนี้ของคุณคือเรื่องอะไรนะคะขออนุญาตเทวดาประจำตัวขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของทุกคนนะที่ผ่านมาพบคลิปนี้รับฟังคลิปนี้ด้วยความ ตั้งใจด้วยจิตที่มีศรัทธานะขอก่อน10ใบนะแม่นะมาดูซิว่าความโชคดีต้อนรับความเฮงความปังเนี่ยต้อนรับตรุษจีนของคุณเนี่ยคือเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ มาดูกันซิว่า ความเฮงความปังความโชคดีต้อนรับตรุษจีนของคุณเนี่ยคือเรื่องอะไรพลังงานของคุณตัวตนของคุณในช่วงนี้โอ้โห Page of Wand เด็กถือไม้เท้านะเด็กถือไม้ตรงนี้ การพัฒนา ความเจริญก้าวหน้าโอ้โหมันเป็นพลังงานของความแบบมันเหมือนว่าพลังงานเนี่ยเด็กถือไม้พลังงานของคนที่กำลังเติบโตกำลังก้าวหน้าหรือว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่มันมีโอกาสพัฒนามีโอกาสที่จะอยู่ในเวที่เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นเจริญขึ้นรุ่งเรืองขึ้นธุรกิจกิจการการงานหรือสิ่งที่ทำอยู่นะหรือว่าการศึกษาเล่าเรียนอะไรต่างๆเนี่ยมันมีโอกาสพัฒนาหรือการพัฒนาตัวตนก็ได้ศักยภาพของตัวเองก็ได้มีโอกาสที่จะพัฒนาในสิ่งนั้นเนี่ยเป็นไปในเวที่ดีขึ้นมีความเจริญมีความเติบโตมีความแบบ พร้อมที่จะทำนู่นนี่นั่นพร้อมที่จะแบบพัฒนานะถ้าเป็นเรื่องศักยภาพแห่งความรักความสัมพันธ์ก็คือมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปในเวที่ดีในทางที่ดีโอ้โหมันเป็นพลังงานของคนที่แบบ มีโอกาสที่กำลังจะเจริญเติบโตเกิดขึ้น ในทุกๆสถานะทุกๆเรื่องราวนะพลังงานของเด็กถือไม้นะพลังงานของคุณเป็นประมาณนี้นะอ่ะใบต่อไปเรามาดูกันซิความเฮงความปังความโชคดีรับตรุษจีนนี้ของคุณคือเรื่องโอ้โห8ไม้เท้า นะ8ไม้เท้าเนาะ Eight of Ace of Wands 8ไม้เท้าตรงนี้เนี่ย ความก้าวหน้าจริงๆนะความก้าวหน้าความเจริญรุ่งเรืองธุรกิจกิจการ ออกมีโอกาสขยับขยายงานมีโอกาสเติบโตมีโอกาสก้าวหน้าหรือบางคนรอรับข่าวดีเรื่องการงานก็จะมีข่าวดีเรื่องการงานมีคนติดต่องานมีคนดีลงานมีคนสื่อสารเรื่องการงานมีคนส่งข่าวดีเรื่องการงานหรือใครไปติดต่อธุรกิจกิจการเอาไว้ใครไปติดต่อการงานเอาไว้มีโอกาสเลยที่คุณจะได้รับข่าวดีในที่จะติดต่อมาบอกข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องงานนะหรือถ้าใครเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าขององค์กรเจ้าของกิจการเขาบอกว่าความเฮงความปังความโชคดีต้อนรับวันตรุษจีนนี้ของคุณเนี่ย ก็คือความเจริญรุ่งเรืองความเจริญก้าวหน้าเกิดขึ้นนะ8ไม้เท้าโอ้โหขยับขยายเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าก้าวไกลเนาะโอ้โหตั้งแต่แบบเด็กถือไม้8ไม้แล้วก็มา Queen of Wands Queen ถือไม้ราชินีถือไม้เท้า ก็คือว่าเหมือนกับว่า บางคนมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง จากคุณเป็นแบบอยู่ในตำแหน่ง ปกติก็เลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นตำแหน่งระดับบนระดับสูงจนกลายเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการกลายเป็นหัวหน้า อะไรประมาณนี้กลายเป็นคนที่เป็นแบบ คนที่มีตำแหน่งที่มั่นคง ความเจริญรุ่งเรืองความสำเร็จราชินีถือไม้เท้านะคะความเจริญรุ่งเรืองความสำเร็จโอ้โหบางคนเนี่ย บางคนไหว้เจ้าแม่ไหว้เจ้าแม่ไหว้เจ้าแม่สายจีนเจ้าแม่สวรรค์เนาะประมาณนี้หรือเปล่าหรือว่าไหว้เซียนน่ะเซียนที่เป็นแบบเป็นผู้หญิงอ่ะนะแต่ว่าโทษทีนะเรียกไม่ค่อยถูกเหมือนกันไหว้เซียนที่เป็นผู้หญิงไหว้เจ้าที่เป็นผู้หญิงหรือเจ้าที่บ้านคุณเนาะอาม่าหรือเปล่าที่เป็นผู้หญิงอะไรประมาณนี้นะพลังงานของราชินีไม้เท้าพลังงานของความสำเร็จพลังงานของความเจริญรุ่งเรืองพลังงานของ ธุรกิจกิจการเติบโตก้าวหน้าเห็นไหม ตำแหน่งหน้าที่ดีเนาะอ้อมาเลยนะ เป็น อัศวินเหรียญ Knight of Pentacle บางคนเนี่ยไหว้ตรุษจีนเนี่ยบางคนก็ไหว้เขาเรียกว่า ไหว้บรรพบุรุษ ไหว้เจ้าที่เจ้าทางไหว้เจ้าไหว้รถด้วย อัศวินเหรียญบางคนไหว้รถด้วยเนาะ บางคนไหว้รถด้วยนะอัศวินเหรียญการเงินความโชคดีเรื่องการเงินการงานดีธุรกิจดีแล้วก็ติดตามมาติดๆเลยคือการเงินก็จะดีด้วยความโชคดีเรื่องการเงินด้วยจะมีข่าวดีเรื่องการเงินด้วยนะได้รับข่าวดีทั้งเรื่องการงานธุรกิจเติบโตกิจการเจริญรุ่งเรืองแล้วก็การเงินก็จะดีด้วยตามลำดับนะพลังงานใบต่อไปเป็นพลังงานของไพ่5ดาบ Five of Swords นะดวงเนี่ยเหมือนกับว่าคุณจะได้ออกมาจากปัญหา ปัญหาที่มันติดขัดปัญหาที่มันแบบอะไรอย่างเงี้ยคุณจะสามารถแก้ไขสถานการณ์ได้แก้ไขปัญหาได้เนาะ ไพ่เตือนเรื่องคำพูดนะในช่วงวันนี้วันจ่ายพรุ่งนี้วันไหว้วันที่วันมะรืนเป็นวัน ที่ในปฏิทินเขาจะเขียนว่าวันตรุษจีนวันนั้นเป็นวันเที่ยวนะหรืออาจจะเป็นวันหยุดของใครหลายๆคนด้วยก็ได้นะทีนี้เนี่ยคำพูดบอกว่าให้พูดในสิ่งที่ดีให้พูดในสิ่งที่เป็นมงคล ให้พูดวาจาแบบให้พูดในสิ่งที่ดีพูดในสิ่งที่เป็นมงคลพูดเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองความเจริญรุ่งเรืองความเฮงความปังอะไรประมาณนี้นะไพ่บอกว่า5ดาบตรงนี้ คือ ระวังอารมณ์ช่วงนี้ให้อารมณ์ดีๆหน่อย ให้อารมณ์ดีๆหน่อยนะให้อารมณ์สดชื่นสดใสนะรับความเฮงความปังในวันตรุษจีนนี้ของคุณนะแล้วก็เวลาไหว้เจ้าหรือวันที่เราไหว้เจ้าเนี่ยให้พูดจา ให้เป็นสิริมงคลนะคะแล้วก็วันนั้นก็ให้พูดจาแบบเป็นมงคลนะ อีกอย่างหนึ่งนะอีกอย่างหนึ่งมาดูซิความเฮงความปัง7ไม้เท้า ความเฮงความปังรับตรุษจีนนี้ของคุณเป็นเรื่องอะไร คุณจะต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคได้ คุณจะแก้ไขปัญหาได้ แก้ไขอุปสรรคได้ หรือว่าจัดการกับเรื่องราวอะไรได้นะคะเนาะจัดการกับแบบสมมุติว่าการงานติดขัด การงานไม่ราบรื่น การงานมีปัญหา หรือว่าในที่ทำงานอาจจะมีปัญหากับบุคคลกับอะไรอย่างเนี้ย คุณจะสามารถเขาเรียกว่าบริหารจัดการหรือผ่านพ้นปัญหานั้นไปได้นะคะ พยายาม คือไพ่ตรงเนี้ย7ไม้เท้า7ดาบ แล้วก็ไพ่The Hermit The Hermit ความเฮงความปังความโชคดีรับตรุษจีนเนี่ย The Hermit คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ที่คอย support คอยเกื้อหนุนเห็นไหมบางคนเนี่ยคือคุณอาจจะไหว้เหมือนที่บอกอะไหว้แบบ ไหว้เจ้าที่เจ้าทางไหว้เจ้าไหว้รถไหว้อะไรก็ได้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวันตรุษจีนหลายๆคนจะไหว้ประมาณนี้ทีนี้เนี่ยความเฮงความปังเนี่ยคือเป็นไพ่ของ The Hermit เนี่ยเป็นไพ่พลังงานของครูบาอาจารย์พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะท่านบอกว่า ท่านจะช่วยให้คุณผ่านพ้นปัญหาผ่านพ้นอุปสรรคคุณจะมีสติคุณจะมีปัญญาคุณจะมีความคิดที่แก้ไขกับปัญหาอุปสรรคที่คุณเจอได้ สติมาปัญญาเกิดอะไรประมาณนี้เลยนะแล้วตรงเนี้ย นะ Devil แล้วก็6ไม้เท้า Six of Wands พลังงานตรงนี้เนี่ยความเฮงความปังของคุณเนี่ยนะที่จะมาตรงนี้ก็คือว่า คุณเนี่ย จะชนะศัตรูหมู่มารนะจะชนะศัตรูหมู่มารจะชนะ ปัญหาจะชนะอุปสรรคแล้วก็ ความเฮงความปังเนี่ยเหมือนกับว่า คุณจะได้ในสิ่งที่ต้องการคุณจะได้ในสิ่งที่ปรารถนา นะในการขอพรในการไหว้แล้วก็ขอพรต่อเทพเจ้าต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต่อบรรพบุรุษหรือว่าการไหว้แม่ย่านางไหว้อะไรก็ได้นะตรงเนี้ยนะคืออัศวินเหรียญเนี่ยบางคนก็ไหว้แม่ย่านางใช่ไหมบางคนก็ไหว้เนี่ยเห็นไหมคือไหว้เขาเรียกว่าเป็นยังไงบรรพบุรุษแก่ๆหรือว่าอากงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นคนแก่อากงอาม่าหรือเจ้าที่เจ้าทางของคุณตรงเนี้ยนะThe Devil แล้วก็มา6ไม้เท้า Six of Wands คุณจะก้าวข้ามผ่านปัญหาและอุปสรรคคุณจะพ้นเคราะห์วิบากกรรมจากเจ้ากรรมนายเวรคุณจะได้ออกจาก ความ อะไรที่มันแบบ ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจอ่ะคุณจะได้ออกมาจากตรงนั้นหรือหลุดพ้นจากจุดจุดนั้นได้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรที่คุณเผชิญอยู่ที่คุณประสบอยู่นะท่านบอกมาเช่นนี้คุณกำลังจะได้แบบท่านจะช่วยเหลือ ความเฮงความปังเนี่ยของคุณเนี่ยต้อนรับตรุษจีนเนี่ยคุณจะได้แบบมีชีวิตที่แบบหลุดพ้นออกมาจากสิ่งสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่มันไม่โอเค ประมาณนี้เลยนะขออีก5ใบนะแม่มาดูซิ ว่าความเฮงความปัง ต้อนรับตรุษจีนนี้ของคุณเนี่ย มีอะไรเป็นพิเศษ Strength เห็นไหม บรรพบุรุษคุ้มครองเจ้าที่เจ้าทางคุ้มครองเนาะเจ้าพ่อเจ้าแม่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อากงอาม่าคุ้มครองจริงๆนะ คือต้องบอกเลย ว่าไม่ว่าคุณน่ะอยู่ในสถานการณ์ใดเหตุการณ์ใดหรือเจออะไรอยู่ในขณะนี้เนี่ย หลังจากที่คุณได้พบคลิปนี้แล้วเนี่ยคือความแบบตรงเนี้ยจะต้อนรับตรุษจีนเลยคุณจะหลุดพ้นจากเรื่องราวหรือว่าบ่วงอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือว่าหลุดพ้นจากอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณแบบไม่ประสงค์อ่ะหรือไม่สบายใจหรือทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่โอเคกับคุณเนี่ยคุณจะได้หลุดพ้นหรือออกมาจากสถานการณ์หรือเรื่องนั้นๆนะ เนาะโอ้โห The Magician The Magician หลายคนเลยขอพรจริงๆนะหลายคนที่ผ่านมาพบคลิปนี้ให้ประมาณ 70-80% เลยส่วนใหญ่ 70-80% ที่พบคลิปนี้ส่วนใหญ่เป็นคนที่เตรียมตัวจับจ่ายใช้สอยในวันนี้ พรุ่งนี้ก็จะทำพิธีในการไหว้การขอพรส่วนใหญ่จะเป็นเช่นนี้นะ คือส่วนใหญ่เลยจะไหว้เจ้ากันและจะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันและขอพรบรรพบุรุษขอพรเจ้าที่เจ้าทางกันแหละนะแล้วแต่คุณไหว้อะไรก็ช่างนะบางคนในวันตรุษจีนก็ไหว้รถนะบางคนในวันตรุษจีนก็ไหว้เจ้าที่เจ้าทางหรือบางคนในวันตรุษจีนก็ไหว้ทุกอย่างเลยที่มีอยู่ที่เคยไหว้นะตามเขาเรียกว่าตามขนบธรรมเนียมประเพณีที่ทำสืบๆต่อๆกันมาจากบรรพบุรุษนะ อ่ะ The Magician ปาฏิหาริย์สิ่งดีเกิดขึ้นแน่นอนนะคำพูดให้เป็นมงคลนะขอพรเลย ใครที่ ชมคลิปนี้พบคลิปนี้อยู่เนี่ยคุณต้องขอพรนะขอด้วยความบริสุทธิ์ใจและตั้งใจจริงๆไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมานะ The Hermit อย่างนี้ Strength อย่างนี้ The Magician การขอพรปาฏิหาริย์ฟ้าดินเบื้องบนเห็นไหมเขาบอกว่าไหว้ฟ้าไหว้ดิน มือข้างหนึ่งเนี่ย The Magician ดูมือข้างหนึ่งชี้ขึ้นฟ้ามือข้างหนึ่งชี้ลงดินไหว้ฟ้าไหว้ดิน ไหว้พ่อฟ้าแม่ดิน เขาเรียกว่าเปิดมหาโชคมหาลาภเปิดดวงชะตาเห็นไหมคือเปิดความเฮงความปังปาฏิหาริย์สิ่งดีเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณแน่นอนคุณจะมีปาฏิหาริย์เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับดวงชะตาคุณแน่นอนนะรับตรุษจีนนี้ The Chariot เนี่ยบางคนไหว้รถจริงๆนี่แล้วก็ต้องบอกเลยใครที่ไหว้รถใครที่ไหว้แม่ย่านางนะคะบางคนบางบ้านมีรถหลายคันเลยใครที่ไหว้รถไหว้แม่ย่านางในช่วงตรุษจีนนี้ หนึ่งในนั้นนะบอกเลยฟังดีๆนะหนึ่งในนั้นแม่ย่านางเลขทะเบียนของท่านจะมีโชคดีข่าวดีให้คุณ มองเห็นรถสีดำมองเห็นรถสีขาวมองเห็นรถสีเขียว มองเห็นรถสีแดง มองเห็นรถสีบรอนทอง ประมาณนี้ในโทนนี้เนาะอุ๊ยคุณจะได้โชคนะจากรถสีประมาณนี้อ่ะ The Chariot เกิดขึ้นมาปาฏิหาริย์สิ่งดีเกิดขึ้นความก้าวหน้านะคุณจะสำเร็จคุณจะสมหวังชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองเห็นไหมตอนรับตรุษจีนเนี่ยรุ่งเรืองเฮงปัง รุ่งเรืองเฮงปังแน่นะโอ้โหสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพร7เหรียญ Seven of Pentacles ไพ่7เหรียญขึ้นมาในตรงนี้โอ้โหไพ่เนี่ย7ไม้7ดาบ7เหรียญเห็นไหมพลังงานแห่งความ สำเร็จ สิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณรอคอยคุณจะสมหวังธุรกิจกิจการจะเติบโตจะงอกงามกำลุ่งกำไรดีค้าขายกำไรดีเห็นไหม7เหรียญสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงคุณจะมีเงิน7เหรียญ4เหรียญ4เหรียญคือการเก็บออมเห็นไหมคือคุณจะมีเงินเก็บอะคุณจะได้เงินจากการปันผล คุณจะได้เงินจากผลผลิตของคุณคุณจะได้เงินจากผลิตผลที่คุณลงทุนลงแรงเอาไว้แล้วก็จะมีเงินเข้าบางคนเนี่ยตรุษจีนเนี่ยรับเห็นไหมรับแต่เอียรับอั่งเปารับโชครับทรัพย์รับเงินจริงๆนะได้เงินที่รอคอย มาเลย The High Priestess เจ้าแม่กวนอิม ดูภาพใบนี้นะคะ The High Priestess เทพีพระจันทร์เจ้าแม่กวนอิม นี่ใครที่ไหว้เนี่ยต้องบอกเลยพลังงานดีมากใครพบคลิปนี้นะ The Hermit ขึ้นมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะStrength ขึ้นมา The Magician ขึ้นมาแล้วก็ The High Priestess พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรเจ้าแม่กวนอิม พระโพธิสัตว์กวนอิมใครไหว้ใครบอกเลยใครไหว้ตรุษจีน นะบางคนไม่ได้ไหว้ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าดูคลิปนี้บางคนบอกว่าแม่บ้านหนูเนี่ยไม่ได้ไหว้ช่วงตรุษจีนเพราะว่าไม่ได้มีการไหว้ไม่ได้แบบไม่ได้ทำไม่ได้มีประเพณีเป็นคนไทยอะไรประมาณนี้หรือว่าคุณอาจจะแบบไม่ใช่คนไทยเชื้อสายจีนอะไรอย่างเงี้ยทีนี้เนี่ยบางคนเนี่ย คนที่ไม่ได้ไหว้ก็ไม่เป็นไรนะระลึกนึกถึงหรือพูดจาในสิ่งที่ดีในวันนั้นนะในวันนั้นนะถ้าไม่ได้ไหว้คือว่าทำตัวทำอะไรมันสดชื่นสดใสแล้วพูดจาให้เป็นมงคลเป็นสิริมงคลพูดเงินพูดทองพูดความเฮงความปังพูดความสำเร็จธุรกิจกิจการการงานมั่นคงร่ำรวยเจริญเห็นไหมไพ่ The High Priestess เนี่ยเขาออกมายืนยันแล้วนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเจ้าเซียนเจ้าพ่อเจ้าแม่ต่างๆเนี่ยเขาออกมายืนยันแล้วนะเนี่ยความเฮงความปังเนี่ยออกมาแล้วนะคุณจะได้ในสิ่งที่สมหวังคุณจะได้ในสิ่งที่ปรารถนานะความเฮงความปังความโชคดีรับวันตรุษจีนเนี่ยของคุณเนี่ย ถ้าใครมีโอกาสเนี่ยในช่วงตรุษจีนในช่วงเนี้ยไปขอพรหรือไปศาลเจ้า นะดีมากเลิศ ถ้าขอเนี่ยคุณไปขอเจ้าแม่กวนอิมเลยแล้วไปหรือไปขออาแปะอากงก็ได้เลิศนะเลิศนะเลิศอยู่นะบอกนะอย่าจะว่าไปนะว่าไม่ได้นะเลิศเลยนะไพ่ The High Priestess ดูภาพเลย เต้ยให้ใบเนี้ยเป็นเทพีสวรรค์เต้ยให้ใบเนี้ยเป็นเจ้าแม่กวนอิมเนาะตัวแทนเลย นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหรือคุณไม่มีโอกาสได้ไหว้ไม่มีแบบไม่ได้ทำที่บ้านไม่ได้ทำเนี่ย แล้วพบคลิปเนี้ยอธิษฐานเลยอธิษฐานผ่านไพ่เลยขอพรผ่านไพ่เลยผ่านพลังตรงนี้เลยนะบอกเลยแต่ส่วนใหญ่แล้วคนที่พบคลิปนี้ชมคลิปเนี้ยเต้ยให้ 70-80% เลยไหว้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความสุขความสำเร็จความสมหวังมีความโชคดีเงินเงินทองทองงานงานเกิดขึ้นจะเด่นประมาณนี้อ่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีรับวันตรุษจีนนี้นะคะเฮงเฮงปังปังนะคะเทพเจ้าคุ้มครองทุกคนนะคะสวัสดีจ้า